วงการแพทย์ในสหรัฐนำเสนอวิธีรักษาผู้ป่วยโรคหัวใจโดยอุปกรณ์ขนาดเล็ก ทางเลือกที่ปลอดภัยสำหรับผู้สูงอายุ คลิปวิดีโอแก๊งรถซิ่งในจอร์เจีย มีคนแห่ชมทะลุ สอง ล้านครั้งในหนึ่งสัปดาห์ เจ้าของคลิปหวังต่อยอดแจ้งเกิดในวงการฮอลลีวูด จากนั้นไปชมดอกซากุระบานในกรุงวอชิงตันดีซี สัญลักษณ์ของการเริ่มต้นฤดูใบไม้ผลิ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่เกาะกระแสโลกค่ะ
ติดตามเกาะกระแสโลกนะครับกับผมรัตภูมิและคุณชื่นจิตนะครับรายการที่จะนำเสนอเรื่องราวสำคัญที่เกิดขึ้นรอบโลกของเราเรื่องของวิทยาการเทคโนโลยีเรื่องของสิ่งแวดล้อมแล้วก็เรื่องของนวัตกรรมใหม่ๆครับ
ค่ะวันนี้นะคะเริ่มต้นกันด้วยนวัตกรรมทางการแพทย์ค่ะ พูดถึงการรักษาโรคหัวใจเนี่ยถ้ามีอาการเกี่ยวกับโรคหัวใจไม่ว่าจะเป็นเส้นเลือดตีบก็ตาม ปกติแล้วแพทย์จะทำการรักษาด้วยการผ่าตัดใหญ่เท่านั้น แต่ว่าการผ่าตัดแบบนี้ค่ะก็ไม่เหมาะกับผู้ป่วยที่มีอาการแทรกซ้อนหรือว่าสุขภาพไม่ดีรวมถึงผู้ป่วยที่มีอายุแล้วนะคะ เนื่องจากว่าอาจเสี่ยงถึงอันตรายต่อชีวิตได้ค่ะ
กับเนื่องจากมีความเสี่ยงมากกว่าวิธีการอื่นนะครับจากการผ่าตัดนั่นเองนะครับแพทย์จึงพยายามที่จะมีการคิดค้นแล้วก็หาวิธีในการรักษาใหม่ขึ้นมานะครับแทนที่การผ่าตัดเพื่อเป็นการลดความเสี่ยงโดยที่ขณะนี้ที่สหรัฐอเมริกานะครับก็มีการใช้เครื่องมือที่ลักษณะเป็นท่อขนาดเล็ก
ค่ะ
นำมาสอดเข้าไปภายในอวัยวะภายในของคนไข้นะครับแล้วก็สามารถช่วยในการรักษาเรื่องของโรคหัวใจและสามารถใช้ในการรักษาคนไข้มาได้หลายรายแล้วลองไปติดตามกันครับ
โรคหัวใจค่ะถือว่าเป็นภัยที่อันตรายอย่างยิ่งเลย โดยเฉพาะถ้าเกิดกับผู้สูงอายุค่ะ อย่างเช่นคุณแกรี่เวอร์เวอร์ค่ะ เป็นชาวอเมริกันวัย เจ็ดสิบหก ปีแล้ว เป็นผู้ป่วยโรคหัวใจค่ะ คือลิ้นหัวใจทำงานไม่ปกติ แล้วแพทย์ก็ยืนยันค่ะว่าจะต้องผ่าตัดเพียงอย่างเดียวเท่านั้นถึงจะรักษาชีวิตของเขาเอาไว้ได้ แต่เนื่องจากไม่กี่ปีที่ผ่านมานี้เองคุณแกรี่ก็เคยทำบายพาสหัวใจไปแล้ว
ครับ
แพทย์จึงเกรงว่าหากมีการผ่าตัดหัวใจอีกครั้งอาจจะเป็นอันตรายโชคดีค่ะที่ตอนนี้มีนวัตกรรมในการรักษารูปแบบใหม่ทำให้หลีกเลี่ยงการผ่าตัดแบบนี้ได้ค่ะ
การรักษารูปแบบใหม่นะครับจะใช้วิธีการก็คือมีอุปกรณ์ขนาดเล็กซึ่งเป็นลักษณะเหมือนกับท่อนะครับเป็นท่อที่มีโพรงคล้ายๆกับหลอดนั่นเองสอดผ่านเข้าไปนะครับบริเวณหลอดเลือดจอห์นแฮโรซึ่งเป็นประธานของมหาวิทยาลัยโรคหัวใจในอเมริกานะครับหรือว่า American College of Cardiology นะครับก็บอกว่า อธิบายนะครับวิธีนี้ว่าแพทย์จะมีการสอดอุปกรณ์นะครับเข้าไปจากบริเวณต้นขาของผู้ป่วย
อืม
ขึ้นไปยังบริเวณที่เป็นเส้นเลือดแดงนะครับอย่างในกรณีของแกรี่เนี่ยแพทย์ก็ใช้วิธีนี้นะครับในการใส่ลิ้นหัวใจเทียมเป็นการรักษารูปแบบใหม่
ค่ะ
ซึ่งเหมาะกับคนไข้ที่ไม่สามารถจะใช้วิธีการรักษาโดยการผ่าตัดได้
ค่ะวิธีการนี้นะคะก็ใช้เพื่อรักษาโรคหลอดเลือดหัวใจตีบหรือว่าเส้นเลือดอุดตันได้ด้วย
อืม
โดยที่ท่อค่ะที่เป็นมีลักษณะเป็นโพรงเนี่ยทำให้แพทย์เข้าถึงบริเวณที่มีปัญหา
ครับ
แล้วก็สามารถที่จะกำจัดไขมันอุดตันบริเวณดังกล่าวได้ และข้อดีอีกอย่างค่ะคือวิธีการนี้เนี่ยผู้ป่วยจะพักรักษาตัวที่โรงพยาบาลเพียงแค่ หนึ่งถึงสอง วันเท่านั้นก็สามารถกลับบ้านใช้ชีวิตปกติได้แล้วค่ะ
ครับ เนี่ยครับถ้าดูจากภาพแอนิเมชันจะเห็นว่าวิธีการนั้นค่อนข้างที่จะง่ายนะครับแล้วก็ทำได้สะดวก
อืม ค่ะ
ดูไม่ค่อยจะมีความเสี่ยงมากกว่าวิธีการผ่าตัดอย่างแน่นอนนะครับซึ่งแพทย์จากสถาบันโรคหัวใจนะครับที่ได้มีการศึกษาวิธีการรักษารูปแบบใหม่นี้นะครับก็ให้ความเห็นว่าในอนาคตการรักษาในรูปแบบลักษณะนี้นะครับในการสอดท่อเล็กๆเนี่ยเข้าไปในเส้นเลือดเนี่ยจะมาแทนที่การผ่าตัดอย่างแน่นอน
ใช่ อือฮึ ค่ะ
แล้วก็จะได้รับความนิยมนะครับเนื่องจากว่าการรักษาในวิธีนี้จะแตกต่างจากการผ่าตัดที่ไม่ทิ้งร่องรอยในการผ่าตัด
อืม ค่ะ
ไม่ทิ้งร่องรอยของแผลเป็นขนาดใหญ่เอาไว้นะครับซึ่งขณะนี้ทางมหาวิทยาลัยโรคหัวใจในสหรัฐนะครับก็ได้มีการเสนอวิธีการในการรักษารูปแบบใหม่นี้ ต่อที่ประชุมทางการแพทย์ประจำปีที่เมืองซานฟรานซิสโกแล้วครับ
อืม ค่ะแล้วก็มีการทดลองรักษานะคะกับผู้ป่วยที่เป็นผู้สูงอายุเนี่ยทดลองมาหลายรายแล้วแล้วก็ให้ผลลัพธ์ที่น่าพอใจด้วยอย่างเช่นในกรณีของคุณแกรี่ค่ะ ตอนนี้เนี่ยสามารถกลับมาเดินได้เป็นปกติอีกครั้งและเจ้าตัวบอกว่า
I talked to another um, heart surgeon that talked about breaking the chest again,
รู้สึกตอนนี้เป็นปกติแล้ว
ครับ
สามารถกลับมาทำกิจกรรมที่
and I couldn't do that
ชื่นชอบอย่างเช่นกีฬากอล์ฟเนี่ยตอนนี้สามารถทำได้ปกติแล้วด้วยค่ะ
because I had had a previous bypass in eighty-eight.
อืมแต่ถ้าว่าก็ยังต้องคงมีการต้องมีการติดตามเฝ้าดูอาการอย่างใกล้ชิดนะครับของผู้ป่วยต้องใช้เวลาอีกราวๆหลายปีด้วยกันนะฮะเพื่อดูว่าการรักษาด้วยอุปกรณ์ขนาดเล็กแบบนี้จะสามารถรักษาอาการและก็จะไม่มีเรื่องของเอฟเฟกต์อะไรต่างๆหรือว่าแนวโน้มที่จะ
อืม ค่ะ
ออกมีอาการของโรคหัวใจนั้นกำเริบขึ้นมาอีกครั้งหรือไม่นะครับเหมือนกับการรักษาด้วยการผ่าตัดนั่นเองซึ่งแพทย์ผู้เชี่ยวชาญหลายคนนั้นยังเชื่อว่าการรักษาแบบเปิดหน้าอกเพื่อผ่าตัดหัวใจนั้นน่าจะรักษาได้ละเอียดกว่าเนื่องจากว่าแพทย์ก็สามารถที่จะเห็นบริเวณหัวใจเห็นบริเวณจุดที่มีปัญหาหรือว่า
อืม อืม ค่ะ
รูปแบบในการรักษาที่มีการศึกษามาค่อนข้างที่จะละเอียดแล้วนะครับสำหรับการผ่าตัดด้วยโรคโรคหัวใจนะครับก็จะทำได้ละเอียดกว่าอีกทั้งอีกเรื่องหนึ่งนะครับก็ที่เป็นปัญหาของการรักษาวิธีนี้ก็คือต้นทุนนะครับการรักษานั้นค่อนข้างที่จะมีมูลค่ามีความอุปกรณ์ต่างๆนั้นมีราคาที่สูงมากกว่านั่นเองนะครับก็คาดว่าสูงกว่าการผ่าตัดแบบดั้งเดิมนั้นหลายเท่าตัวทีเดียว
อืม ค่ะ อือฮึ ใช่ อืม ค่ะก็ต้องรอดูด้วยว่าการประชุมของแพทย์ประจำปีเนี่ยเขามีความเห็นว่ายังไงจะทดลองนำมาใช้จริงเมื่อไหร่ค่ะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยผู้ป่วยที่ผ่านการรักษาด้วยวิธีการนี้เป็นผู้ป่วยที่เป็นอาสาสมัครนะคะเนื่องจากว่าไม่สามารถเข้ารับการผ่าตัดได้ก็ต้องใช้วิธีนี้แหละสามารถรักษาได้หลายชีวิตแล้วด้วยก็ช่วยเหลือเป็นจำนวนมากทีเดียวค่ะ
ครับ อืม ครับผู้ป่วยที่รับการรักษาด้วยวิธีแบบนี้นะครับก็จะต้องมีการ ส่วนใหญ่นะครับผู้ที่ป่วยเป็นโรคหัวใจเนี่ยมักที่จะมีอายุไม่เกิน หนึ่งถึงสองปี ถ้าเกิดว่าไม่ได้รับการรักษาด้วยวิธีการผ่าตัดแบบดั้งเดิมนะครับวิธีนี้หลายคนนั้นก็มีชีวิตที่ยืนยาวกว่าด้วยนะครับ
อืม ค่ะ อืม
หนึ่งถึงสอง ปีขึ้นไปแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยก็มีความเป็นไปได้นะครับที่ในอนาคตการรักษาโรคหัวใจนั้นจะใช้วิธีนี้แพร่หลายมากยิ่งขึ้น
อือฮึ
และก็น่าจะเป็นเรื่องของนวัตกรรมรูปแบบใหม่เป็นการเปิดทางเลือกให้ผู้ป่วยนะครับสามารถเลือกที่จะรักษาด้วยวิธีที่มากขึ้นก็น่าจะช่วยชีวิตผู้คนได้มากขึ้นเช่นเดียวกัน
ค่ะ อือฮึ ค่ะช่วงนี้พักสักครู่แล้วเดี๋ยวกลับมาเกาะกระแสโลกกันต่อค่ะ